สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ มา อัดวิดีโอดูเพราะว่า วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันยี่สิบ ก็คือ มันจะเป็นวันสำคัญยังไง มันเป็น last trading day นะคะของ ตัว เอ่อ TFEX Series H ยี่สิบ Series H ยี่สิบ ก็คือเป็นตัว ที่มันจบเดือน March เป็นของ quarter แรกนะคะ ก็คือเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมมันจะขึ้น เอช ห้าสิบ H ยี่สิบ อันนี้ใครเทรด มันจะรู้ว่ามันขึ้น LTD ตรงข้างหลัง แล้วก็อันนี้สามตัวนี้นี่จะเป็น Option ทั้งหมดนะคะ ก็คือเป็นตัว Option ของ เอช ยี่สิบ เหมือนกัน สังเกตดูว่าตัวชื่อซีรีส์ของมันคือ เอช ยี่สิบ จะขึ้นตรงนี้ เอช ยี่สิบ เอช ยี่สิบ ขึ้น last สี่ตัวนี้ที่เรามีอยู่ใน list favorite ของเราเนี่ย มันขึ้น last trading date ให้เห็น คือวันนี้เป็นวัน trading วันสุดท้าย เพราะฉะนั้น อ่ะใครที่มีมันอยู่ในพอร์ต หรือว่า จะเทรดมันเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไม่ใช่เทรดไปไม่รู้เลยเดี๋ยวมันจะหมดอายุ วันนี้แล้วนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูที่ตรงหน้า ราคาของตัว ออปชั่น กันบ้าง ตัว ออปชั่น เนี่ย มาดูของเดือน March ยี่สิบ นะคะก็คือตัว Series H นั่นเอง Series H ยี่สิบ ข้างบนด้านขวาเนี่ย ติดกันเลยมันจะขึ้นว่า last trading date on เห็นไหมคะ สามสิบ March ก็คือวันนี้ วันนี้แหละ one day one day ก็คือวันนี้นะที่มันจะมันจะหมดอายุแล้ว เนี่ยเพราะฉะนั้น เห็นไหมคะมันก็ ตรงนี้ มันไม่ค่อยกระพริบก็ไม่ค่อยไม่ค่อย active แล้ว ไม่ค่อยมีคนมาซื้อ เพราะเหมือนกับมัน ออปชันเนี่ยก็คือ เออถ้ามันมันมีอายุเยอะๆ มันก็จะราคาสูงขึ้น เพราะว่าราคาของออปชันเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ เอ่ออายุของสัญญานะคะ อายุของสัญญาแล้วก็ strike price ของมันเอ่อก็จะเป็นตัวกำหนดว่าพรีเมียมจะแพงหรือถูกเท่าไหร่ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบดูได้นะคะ ตัว เห็นไหมคะว่า พรีเมียมของตัว ห้าเจ็ดห้า เนี่ย strike ห้าเจ็ดห้า แค่ ศูนย์จุดศูนย์ เท่าไหร่เองเท่านั้นเอง ในอย่างตัวที่ at the money ก็คือ at the money ตอนนี้เป็นราคาที่ เจ็ดสองห้า ฝั่งพุทอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า นะคะ offer bid ที่ ห้าจุดห้า ก็จะห่างนิดนึง ฝั่ง call นี่นะคะ ฝั่ง call ดูด้านนี้ bid ที่ หกจุดศูนย์ offer ที่ หกจุดเก้า นะคะ นี่ลองลองจำดูเดี๋ยวเราไปเทียบดูกับอีก อีกเอ่อซีรีส์ M นะคะ ซึ่งมันเดือน June ว่าราคาเนี่ยมันต่างกันขนาดไหน เห็นไหมตอนนี้ถูกมาก ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง แต่ก็ไม่ไม่มีคนซื้อนะ พวกนี้ที่แพงๆว่ามันเป็นตัว in the money ก็คือมันมันมี เอ่อมีมูลค่าของมันอยู่แล้วค่ะ เรามาดูที่ตัว April กับ May ไม่พูดถึงนะเพราะว่ามันมันไม่ active June June นะคะมาลองดูเห็นว่าว่าตัวนี้เนี่ย last trading date ก็คือ ยี่สิบเก้า June ยังเหลืออีกประมาณก็รวมๆสามเดือนนะคะมันก็เลยลองเทียบดูได้ อันนี้เป็นตัวที่ at the money ก็คือ เจ็ดสองห้า เทียบกับตัวที่เราที่เราดูมาตะกี้มันเท่าไหร่นะ ประมาณไม่ถึงสิบอะเนาะ of premium อันนี้นี่เจ็ดสิบเอ็ดกับเก้าสิบสี่ฝั่งนี้นี่หกสิบเอ็ดแปดสิบสามจุดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นว่าราคามันต่างกันมาก เพราะอันนี้มันมันคือ มูลค่าเออ มูลค่าสัญญาเนี่ย value ของมัน ก็มีในส่วนหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของ timing ก็คือยังเหลืออีกยาว มันก็เลยมีราคาพรีเมียมมันก็เลยแพงขึ้นนะคะ ยิ่งถ้าเป็นพวก ไอ ที เอ็ม อะไรเงี้ย นี่อันนี้ฝั่งฝั่ง call นี่จะถูกหน่อย เพราะว่าตอนนี้เทรนด์มันเป็นขาลงนะ ฝั่ง call ที่เป็นตรงนี้มัน out of the money ยังอยู่ไกลยังไปไม่ถึง ก็ มันแค่ประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหนึ่ง แต่ถ้าเป็นลองดูฝั่ง put แต่ฝั่ง put นี่คือมันต้องดูว่ามันกี่ step out of the money หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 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 โอ ที เอ็ม นะคะ หก out of the money อ่า มันก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ด กับ สามสิบสาม จุดนะคะ ฝั่ง put ฝั่ง call อยู่ที่ แปดสิบแปด กับ สามร้อย เพราะฝั่งนี้แพงเพราะแน่นอนเพราะว่า มัน มันเป็นเอ่อ เป็น in the money นะคะของทางนี้ ทีนี้มา ฝั่งนี้ แต่ถ้าฝั่งตะกี้มัน หก โอ ที เอ็ม นี่มันไกลกว่าไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อยู่ที่ เก้าร้อย หก แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก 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 โอ ที เอ็ม แล้วฝั่ง call มันก็เลยถูกมากเป็นแบบศูนย์ เอ่อ หนึ่งกว่า ศูนย์จุดกว่าอะไรอย่างนี้ ลองเทียบถ้า หก โอ ที เอ็ม เท่ากันกับฝั่ง put หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค อยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดห้า กับ สิบแปดจุดเก้า ก็ เอ่อ ก็ ก็ถูกกว่าฝั่ง put นะ เทียบถ้าเทียบตรงนี้กันดู อ่า June แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะพูดถึงก็คือฝั่งไอ้ตรง option ของตัว September นะคะ September จะเป็น Series U Series U ยี่สิบ เราลองคลิกไปดู อันนี้เนี่ย อ้าว ทำไมตรงนี้มันไม่เปลี่ยน อ๋อ อ๋อ โอเค เปลี่ยนแล้วค่ะ เปลี่ยนแล้ว ก็ last trading date จะเป็น ยี่สิบเก้า เซตนะคะ เหลืออีก อีกยาวเลยประมาณเกือบหกเดือนนะคะ กว่าจะหมดอายุ ตัวนี้เนี่ยตารางราคาเพิ่งขึ้นมาวันนี้แหละ เพราะว่าตัว ไอซีรีส์ H มันกำลังจะหมดอายุ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ย มาดูเนี่ยมันยังไม่มีราคาของ ของตัวนี้เลยก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะมันจะมันยังแหว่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 งมีแต่ bid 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 offer ยังไม่มีก็คือมันยังไม่ไม่ค่อยไม่มีใครเทรดนะยังไม่ค่อยมีคนเทรดมีคนมาตั้งรอไว้แล้ว ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะค่อยๆ active มากขึ้น ตอนที่ไอตัวซีรีส์ เอ่อ H มันมันหมดอายุวันนี้นะคะ เพราะว่าคนมันจะต้องมาเทรดคู่กันสำหรับคนที่เราเทรดออปชันก็จะต้องมีเทรดคู่กับซีรีส์ U กับซีรีส์เอ่อโทษนะคะซีรีส์ ไอตัวเดือนเดือนหกที่หมดเดือนหกกับหมดเดือนเก้าตัวซีรีส์ M กับซีรีส์ U เพราะว่ามันต้องเทรดคู่กันอ่ากรณีที่ถ้าเราต้องการอยู่ในพอร์ตเดียวกันเนาะแล้วมันจะต้องเทรด ฝั่งขาทั้งเดี๋ยวจะต้องขา long แล้วเดี๋ยวจะต้องมาขา short อย่างเงี้ยมันต้องเทรดคู่กันใน มันจะเทรดซีรีส์เดียวกันไม่ได้ก็ต้องตัวหนึ่งเป็น ซีรีส์ หนึ่งก็คือจะเป็นซีรีส์ U เอ้ยโทษนะคะเป็นซีรีส์ M อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นซีรีส์ U ไปแบบนี้ พูดไปก็อาจจะงงๆไปหน่อยนะสำหรับคนที่เอ่อ ไม่ได้เทรดแบบ พวก TFEX อย่างนี้แล้วก็อีกอันนึงก็ถ้าใครยังไม่เคยเทรดออปชั่นอย่างนี้แต่ถ้าเกิด ก็ไม่เป็นไรนะฟังฟังไป อันนี้อยากจะอัดเอาไว้เพราะว่ามันให้เป็นแบบ journal บันทึกการเทรดตัวเองดูค่ะ อันนี้ที่อัดเอาไว้เพราะว่าอยากจะได้มาเก็บดูราคาของมันด้วยเออว่าช่วงนี้วันแรกเป็นยังไงในระหว่างสัญญาเป็นยังไง แล้วจะได้มาเปรียบเทียบกัน เพราะช่วงนี้มันว่างโดนกักตัวนะเราก็ต้องเอ่อทำอะไรให้ แก้เซ็งหน่อย <laughs> เออ เดี๋ยวทีนี้ตอนนี้มาดูอ่าเราทีนี้คือคือแค่อยากดูไงเพราะวันแรกเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวพอเราต้องเริ่มหาจังหวะเทรดแหละก็เดี๋ยวจะต้องดูราคาแล้วก็ลองเอ่อ ว่าอันไหนมันเหมาะสมที่จะเข้ากับไอตัวแผนของเราได้ อันไหนอันไหนมันเข้าแผนเราได้เราก็คงไปวาง หาจังหวะซื้อนะคะออปชั่นพอซื้อออปชั่นเสร็จก็จะได้มาคู่กับตัว TFEX แล้วก็จะได้เริ่ม trading เริ่มเริ่มเริ่มเทรดได้ เดี๋ยวถ้าได้เริ่มซื้ออันไหนหรือยังไงแล้วเดี๋ยวจะมา มามาอัดวิดีโอต่อไปให้ดู อ่าเดี๋ยวตอนนี้ลองเปลี่ยนหน้าจอฝึกใช้โปรแกรมด้วยนะ <laughs> เปลี่ยนหน้าจอไปไปนี่ ไป ดูตัวหน้ากราฟดูบ้างแป๊บหนึ่งว่าเป็นยังไง อ่าโอเคนี่เป็นหน้ากราฟอันนี้ก็จะเป็นตัว เซ็ต ห้าสิบ เลยค่ะเป็น เซ็ต ห้าสิบ ตัวใหญ่ไม่ใช่เป็นตัวไอตัว TFEX ที่เราเทรดนะคะ เซ็ต ห้าสิบ ตัว Index หลัก Index หลักเนี่ย ฝั่งนี้เป็นกราฟเดือนนะคะกราฟเดือนปกติเนี่ย เอ่อจะดูจากที่จะโชว์หน้าจอเนี่ยโชว์กราฟ day เป็นหลักฝั่งซ้ายก็เป็น time frame ใหญ่ฝั่งขวาเป็น time frame เล็กก็ เป็น time frame ห้านาที เป็น time frame ห้านาที ทีนี้ถ้าอยู่บ้านอาจจะมี หลายจอหน่อย แต่คราวนี้พอดีตอนนี้มันเราก็ถ้ามีหลายจอเราก็จะใช้หลาย time frame ได้หน่อย แต่ว่าตอนนี้โดนกักตัวอยู่ไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วมันก็มีแต่โน้ตบุ๊กตัวเดียวก็ต้องใช้เอ่อสองจอพอละเล็กไปแล้วมันมันเล็กไปดูไม่ถนัด <laughs> ปวดตานะ ที่ถ้าอยากเปลี่ยน time frame เราก็มาค่อยๆเปลี่ยนเอาเองอ่า เอ่อ ตัวฝั่งเนี้ย ไอตัว time frame ใหญ่ปกติใช้ time frame day แล้วค่อยนานๆจะอาจจะมาเปลี่ยนดู week ดู month ที แต่ที่ต้องตอนนี้ที่มาหยุดอยู่ที่มัน เพราะว่าไอราคามันลงมาเยอะไงแล้วมันดูใน day เนี่ยมันหาแนวรับ มองไม่เห็นแนวรับแนวต้านในจอเล็กๆแบบนี้นะ ก็เลยต้องย่อย่อเอ้ยไม่ใช่โทษค่ะ ก็เลยต้องเพิ่ม time frame แล้วก็ค่อยมาตีแนวรับแนวต้าน ตอนนี้ก็เลยค้างอยู่ที่ time frame มันเนี่ย เพื่อที่จะได้เห็นแนวรับแนวต้านของมันคร่าวๆ ก็ไม่ได้แบบว่าเอ่ออะไรมากนะคะ โอเค ก็วันนี้ก็ตอนนี้ก็เท่านี้ก่อน เดี๋ยวถ้าได้เทรดยังไง เดี๋ยวจะมาอัดเพิ่มให้ดู ขอบคุณค่ะ